นะครับคือถ้าชาวบ้านไม่ชอบเนี่ยนะครับ
ขอบคุณ
เราก็จะลองฟังดู
ขอบคุณค่ะ
ครับถ้ายังมีปัญหาอะไรเนี่ยอาจจะรบกวนอีกทีหนึ่งว่าจะขอรบกวนตัวแทนชาวบ้านเนี่ยที่เดือดร้อนจริงๆนะครับมาประชุมในกรรมาธิการของเรา
ค่ะค่ะ
นะครับจะได้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเดือดร้อนเรื่องอะไรกันอะไรบ้างนะครับแล้วอยากให้แก้ไขยังไง
ค่ะ
นะครับตอน
ค่ะ
นะครับ
นี้
ค่ะ
ถ้ายังไม่ลงมือสร้างเนี่ยเรามีโอกาสเราก็จะพยายามหาทางแก้ไขให้ก่อนนะครับจะได้ไม่ใช่สร้างเสร็จแล้วก็ไปแก้นี่มันไม่ค่อยทัน
ประธาน และ
อยากมีโอกาสแล้วอยากให้ไปสร้างต่างจังหวัดไปเลย
ได้ครับได้
ขยะมันสมควรจะอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่อยู่ในเมืองนะคะใช่ค่ะแล้วมลพิษเนี่ยบอกเกิดแห่งมะเร็ง
ได้ครับได้ ได้ครับได้
ท่านครับอีกนิดนึงผมต้องถ่ายทอด
แล้วก็เป็นโรคภูมิแพ้กัน
ได้ครับ
สดอยู่ครับ
เยอะใช่ไหมคะ
ได้ครับจะพยายามดู
ค่ะค่ะ
ทางสื่อมวลชนบอกขออนุญาตใช้ไมค์หน่อยครับ
ถ่ายทอดสดอยู่ครับ
ท่านพูดอะไรกับประชาชนครับ ท่านพูดได้ฮะกับประชาชนนิดนึง
นะครับก็คือเท่าที่ฟังนะครับชาวบ้านท่านก็กังวลเรื่องของควันนะครับว่าควันเนี่ยอาจจะทำให้สุขภาพไม่ดีแล้วบ้านท่านก็ไม่ไกลจากโรงงานเท่าไหร่นะครับเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือว่าทางกทมเนี่ยก่อนจะดำเนินการก่อสร้างเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการสอบถามชาวบ้านนะครับซึ่งชาวบ้านท่านก็เป็นผู้มีผลกระทบโดยตรงเนี่ยถ้าได้สอบถามชาวบ้านก่อนเนี่ยบางครั้งเนี่ยปัญหาที่จะไม่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็อาจจะสามารถที่จะป้องกันได้นะครับทางเราก็จะขออนุญาตให้ชาวบ้านนะครับได้ให้ข้อมูลสักหน่อยนะครับเป็นยังไงนะครับที่เป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ปัญหาหลักๆเราเป็นยังไง
ปัญหาหลักๆนะคะ ขยะที่มาอยู่กทมเยอะแยะทำให้มีควันและทำให้มีกลิ่นเหม็นค่ะ ให้เขาย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ สงสารคนแก่และเด็กเล็กนะคะ
ให้ก่อนสร้างได้สอบถามเราบ้างไหมครับ
ก็เคยถามค่ะ แต่ไม่เห็นทำมาเลยอะค่ะ
ฟังทางนี้บ้างครับเป็นไงฮะ
คือพวกเรา กลุ่มชุมชนหรือว่าในตัวเมืองนะคะเราจะขอความร่วมมือว่าจะให้ไปสร้างบ่อขยะหรือว่ามลพิษทั้งหลายเนี่ยให้ออกไปต่างจังหวัดเราไม่เห็นด้วยในการมาสร้างในเมืองนะคะคือบ่อเกิดแห่งมะเร็งแล้วก็ โรคภูมิแพ้อะไรพวกนี้มีหลายอย่างคนแก่พวกนี้เราอยากจะให้ไปทางต่างจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ สร้างในเมืองก็สร้างไม่ได้หรอกค่ะมลพิษเป็นบ่อเกิดบ่อขยะและความเหม็นและน้ำเสียจะไปลงที่ไหนก็ลงในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วพวกเราต้องมาใช้มาอะไรนะคะขอความเห็นใจจากรัฐบาลด้วยนะคะ
ครับ ยังไงเราก็จะขออนุญาตรับนะครับไปดูแลให้นะครับจะไม่ให้ช้าครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณกรรมาธิการมากนะครับที่มาพบประชาชนนะครับถือว่ากรรมาธิการเนี่ยให้ความสำคัญกับประชาชนนะฮะออกมาพบในวันนี้นะครับต้องขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากนะครับท่าน ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ชัดเจนนะครับ
ครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะฮะ
ทำเพื่อประชาชนครับ ครับ